ในเรื่องราวของแอนิเมชันตอนล่าสุดของตำนานจอมยุทธภูต Tang San ต้าหมิงและเอ้อหมิง ถูกปิดล้อมด้วยปีปีตงและคนอื่นๆ พวกเขากำลังจะตาย ความแข็งแกร่งของปีปีตงนั้นแข็งแกร่งมาก ตอนนี้พลังวิญญาณของปีปีตงสูงถึงระดับ เก้าสิบเก้า แล้ว ความแข็งแกร่งของเธอไม่ได้อ่อนแอไปกว่าปอไส้ซี เธอยังเป็นปรมาจารย์วิญญาณของวิญญาณยุทธคู่ จิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองที่เลวร้ายที่สุดคือวงแหวนวิญญาณหมื่นปี และยังมีวงแหวนวิญญาณทั้งหมดเจ็ดวง วงแหวนวิญญาณสองวงสุดท้ายยังไม่เต็ม เหลืออีกวงแหวนวิญญาณสองวงสุดท้าย เธอต้องการมันอย่างแน่นอน วงแหวนวิญญาณหนึ่งแสนปีที่ทรงพลังที่สุด ดังนั้นเธอจึงมุ่งความสนใจไปที่สัตว์วิญญาณอสูรของจักรพรรดิในป่าซิงโต วัวอสรพิษมรกต และราชาวานอนไททัน หากคุณสามารถหาวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณได้ ปีปีตงได้เข้าใกล้การเป็นเทพลากศพอีกขั้น ปีปีตงเพื่อที่จะได้ล่าต้าหมิงและเอ้อหมิงให้สำเร็จ เขาไม่รีรอที่จะนำหกราชทินานามพรหมยุทธ์ และในกระบวนการไล่ล่า เขายังเสียสองราชทินานามพรหมยุทธ์ ราชาวานอนไททันและวัวอสรพิษมรกต เป็นเจ้าเหนือหัวในป่าซิงโต แต่พวกเขาต้องเผชิญกับการล้อมจับที่แข็งแกร่งมากมาย ราชาวานอนไททันและวัวอสรพิษมรกต สองหมัดของพวกเขาก็สู้สี่มือไม่ได้ สุดท้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่เขายังไม่ตาย Tang San ปรากฏตัวขึ้น สุดท้ายทั้งคู่เลือกที่จะเสียสละให้แก่ Tang San วัวอสรพิษมรกตเสียสละก่อน มาเป็นวงแหวนวิญญาณที่เก้าของจักรพรรดิเงินคามของ Tang San จากนั้นราชาวานอนไททันก็เสียสละด้วย มาเป็นวงแหวนวิญญาณดวงแรกของ Tang San แห่งค้อนห้าวเทียน และก่อนการสังเวย ราชาวานอนไททัน เขาบอกความลับกับ Tang San ความลับนี้ถูกฝังอยู่ในใจมานานนับหมื่นปี เขาไม่กล้าเปิดเผยจนเขาจะตาย ดังเดิม วัวอสรพิษมรกตและราชาวานอนไททัน พวกเขาแอบรักเสียวอู่อยู่เงียบๆ ในตอนแรก เสียวอู่ช่วยชีวิตต้าหมิงและเอ้อหมิง จากนี้ไปทั้งสามก็เหมือนพี่น้อง ในใจของเสียวอู่ ต้าหมิงและเอ้อหมิง เป็นญาติที่สำคัญที่สุดของเธอ พวกเขาอยู่กับเธอ ปกป้องเธอ ทั้งสามอยู่ด้วยกันมาหลายหมื่นปี จนกระทั่งเสียวอู่อายุถึงหนึ่งแสนปี เขาเลือกที่จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ เขาเพิ่งออกจากด้านข้างของราชาวานรไททัน และวัวอสรพิษมรกต และได้พบกับ Tang San เมื่อเสียวอู่ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในป่าซิงโต เธอก็ตกหลุมรัก Tang San ดังนั้น ราชาวานรไททันและวัวอสรพิษมรกต ได้ฝังความรู้สึกนี้ไว้ข้างใน ฝังอยู่ในใจตลอดมา ในใจของเสียวอู่ เธอถือว่าต้าหมิงและเอ้อหมิง เป็นญาติของเธอเสมอ ดังนั้นสำหรับความลับนี้ เสียวอู่ไม่รู้ เมื่อ Tang San ได้ยินความลับครั้งแรก เขารู้สึกแปลกใจเหมือนกัน เพราะเขาคาดไม่ถึงว่าราชาวานรไททันและวัวอสรพิษมรกต แท้จริงแล้ว พวกเขาแอบชอบเสียวอู่แบบเงียบๆ มาหลายหมื่นปีแล้ว เขาเคยรู้สึกว่าต้าหมิงเอ้อหมิงและเสียวอู่ เป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องธรรมดา ไม่คิดว่าสองคนนี้จะเป็นเหมือนเขาที่รักเสียวอู่ แต่เอ้อหมิงตัดสินใจบอกความลับกับ Tang San หมายความว่าเขาได้ละทิ้งความสัมพันธ์นี้ พวกเขาเห็น Tang San ฟื้นคืนชีพเสียวอู่ เต็มใจที่จะให้ชีวิตเสียวอู่ พวกเขาไม่ต้องกังวลอีกแล้ว สุดท้ายเขาบอกกับ Tang San ว่า อย่าบอกความลับนี้กับเสียวอู่ พวกเขาไม่ต้องการให้เสียวอู่ต้องทนทุกข์ทรมาน วัวอสรพิษมรกต และราชาวานรไททัน เสียสละด้วยความสมัครใจ เหตุผลที่ใหญ่ที่สุดคือ พวกเขาหวังว่า Tang San จะสามารถชุบชีวิตเสียวอู่ได้ หลังจากการเสียสละของพวกเขา Tang San มาถึงตำแหน่งระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ Tang San มาที่ป่าพระอาทิตย์ตก การฟื้นคืนชีพเสียวอู่ ต้าหมิงเอ้อหมิง ยังสามารถเป็นการเติมเต็มความปรารถนาของเขา ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ